สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมากับดองของเล่นแล้วนะครับ ก็ช่วงแกะของดองนะครับ ผมได้ตัวนี้กับนี้ไอเนี่ย King Catcher ไอเนี่ย อะไรบูบูไม่รู้จำไม่ได้ ของเรื่องอ่าไม่ใช่วาตารุรามูเนะอ่าโอเค ของเรื่องรามูเนะนะครับ ถ้าใครเกิดทันก็ยกมือด้วยครับ แต่ถ้าใครเกิดไม่ทันก็รับชมกันไปตามสบายนะครับเอ่ออันนี้เป็นงานก๊อปนะครับของค่ายจีน ก็ผมได้มาตาม F ตามเพจต่างๆนะครับ ก็ตัวละไม่กี่บาทบอกง่ายๆก็คือไม่กี่บาทนะครับอ่าเคยแกะมาเล่นแล้วบ้าง เดี๋ยววันนี้จะรีวิวตัวนี้ก่อนนะครับจำชื่อไม่ได้นะจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรวะอ่าเดี๋ยวอ่านนี้ดูดูข้างกล่องนะครับ ข้างกล่องนะครับ ดี วาย Toy นะครับ อันนี้ของ ดี วาย Toy นี่นะเยี่ยวเขียนตรงนี้นะ แล้วก็นี่หน้ากล่องนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆ แต่ผมเคยมีอยู่นะ ตอนเด็กๆอ่ะ มีทั้ง King Catcher กับตัวหมาป่าด้วยนะครับ อ่า โอเค อันนี้คือการแปลงร่างนะครับ ก็คือเป็นหุ่น แล้วก็เป็นหมาป่า แล้วนี่อุปกรณ์นะครับ มีโล่ มีมือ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  มีขวาน มีหาง มีเหรียญนะ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ กล่องมันก็จะเหลือง เหลืองมากแหละ เพราะมาแต่แรกก็เหลืองแล้วล่ะ นี่นะฮะ โอ้โคตรเดี๋ยวนะ ข้างในมีอะไร ข้างใน อ๋อ ข้างในไม่มีอะไร ข้างในมันเป็นอันนี้เฉยๆ อ่า action เขียนว่า เอ่อ variable action นะครับ ชื่อ Attack Robot Squad เนี่ย มาผมจำไม่ได้ แต่ถ้าเปิดในเน็ตแล้วเดี๋ยวหาให้นะครับ ว่าชื่ออะไร อ่า เราดูคู่มือกันก่อนนะครับ คู่มือที่เป็นภาษาจีน มีหนึ่งหน้าถ้วนนะครับ ผมต้องหันทางนี้ถูกแล้วปะใช่นะครับ นี่นะครับ ก็มี อ่า หนึ่งแหกหัว เอาหัวลง เอาเกาะลงนะครับ กึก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 อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ไม่ต้องดูหมด ไปดูตัวจริงเลยนะครับ อันนี้คือ อ่ากล่องนะครับ สภาพเป็นแบบนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดที่เคยออกมาเล่นน่าจะหลวมอยู่ ไปดู อืม อย่างโหด ผมน่าจะเอามา เกือบ ปีสองปีแล้วนะ เพราะว่า มีตั้งแต่อยู่คอนโด อันนี้ย้ายมาอยู่บ้านปีหนึ่งละ โอเค นี่คือสี ที่เห็นนะครับ ถามว่าสวยไหม ได้อยู่ เอาตัวหุ่นออกมาก่อนเลยนะครับ นี่ เป็นไง หน้าตานะครับ นี่ ฟืบ ขอยืนแบบ ออกมาเฉยๆ แล้วก็ยืนเลยได้ไหม อืม วัดขนาด มองเห็นกันไหม วัดขนาดนะครับ ขนาดตัว ประมาณ สิบหก สิบหกเซน ถ้าวัดจากตรงนี้นะ สิบหกเซนนะครับ โอเค แล้วก็นี้คืออุปกรณ์นะครับ ที่เขามีให้ มีโล่ โล่เหรียญ หาง ขวาน มือ ต่อมา ก็จะ อันนี้มัน อ่า อันนี้มันงออย่างนี้ได้นะครับ อ่า ดูดีเทลก่อนละกัน นี่ครับ เมื่อแสงจับนะครับ สีก็ประมาณนี้ งึด งึด อ่า นี่แขนก็จะ หลวมๆหน่อยนะครับ เผื่ออาจจะหักในคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือแขนข้างๆนะครับ ด้านหลัง มันก็ไม่ได้ประกอบดีหรอก แต่ก็มันถูกไง ก็เลยซื้อมา นี่ไงเห็นไหม มันก็ยังแน่นไม่ติดนะครับ หัวก็ ไม่สนิทนะครับ เอาว่าแค่ซื้อมาเพื่อ อ่า ถูก แค่นั้นแหละ แค่มันถูกอะ โอเค อ่า เขาให้ทำไง ทำงี้ ไปข้างหลังแบบนี้ แล้วก็เอาอันนี้ลง เงืด เดี๋ยวผมขอเปิดคู่มือก่อน ยืนไว้ เออ ดีมาก โอ้ ขอโทษครับ อืม โอเค เอาหัว ไปข้างหลัง แบบนี้ โอ้ย อนอ ดังก๊อกเลยเห็นปะ แล้วก็ อ่า ทำแบบนี้ เฮ้ย ไม่เห็นหัวมาบ้าแล้วเว้ย อ่าฮะ ต่อมา อ๋อ ไม่ใช่ จริงๆเป็นอย่างนี้ เออช่างมันเถอะ เสียวว่ะ <laughs> โอเคนะครับ ต่อไปเป็นมือ อ๋อ อ๋อ โอเค อันนี้ก่อน ปึ๊บ แล้วก็ดึง เฮ้ย ถูกปะเนี่ย ผมทำถูกปะเนี่ย ดึงยังไง เขาบอกให้เอาลง อ๋อ นี่ไง ก็คือโยกออกมาหน่อยนึง แล้วก็เอาหัว หมาป่า อย่างนี้ ปึก หักแน่ โอ้เดี๋ยวนะ เสียวว่ะ ก็หักเอาเอาเอามาแล้วอย่างงี้ไง อ่า แล้วก็ดึง อ๋อ นี่อย่างงี้ โคตรโหด ฟึบ นี่ในหัวแล้วหมาป่า ฟึบ งี้ อ่า ยังไงต่อ โอ้ อืม อดทนกับผมหน่อย อ่า นะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ ง้างอย่างนี้ อ่า อย่างนี้แล้ว ปึ๊ก ส่วนอันนี้ก็ ยังไง เออ แบบด้นสดเลยอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมตัดเอาได้ อือหือ ฝึบ อ๋อ ก็คืออย่างนี้นั่นเอง แล้วก็ปึ๊บลงมา อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ นี่คือมัน อันนี้ของมันอยู่แล้ว ก็อยู่แค่นี้แหละ เงึบ เงึบ ใช่ปะวะ ใช่ ชิงฉงชิงฉง ไม่รู้เรื่องเลย อ่า โอเค เป็นอย่างนี้แล้วครับ แล้วคราวนี้เราก็อันนี้กลับมาตรงนี้ ประกอบเหมือนเดิม อืม ใช่ปะวะ ไปแบบงงๆกับผมก่อนนะ ผมยังงงอยู่เลย ก็คือผมต้องทำแบบนั้นไง ใช่ อ๋อ มาได้เอาอันนี้กลับมาอย่างนี้ปะโท นี่ทำอย่างนี้กึบเออ กูก็โง่ต่อไป อ่าแทงไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้คือหมาหัวหมาป่าแบบนี้ เออ แหกปากได้ เงือหา ก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละ อืม อืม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 โอเค อืม อืมอืมอ๋อนี่เอาเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็อันนี้มันอยู่ตรงนี้ เอาวะได้เป็นไหมหมาป่าวันนี้ อ่าอย่างนี้ แล้วต่อมาเป็นแขน แขน ที่หลวมๆก็ อันนี้ งึบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยังไงเอามือ มือไปไหนคำถามคือให้มือกูไปไหน ดึงออกเหรอดึงออกเหรอ อ๋อไม่ นี่ก็คือเอานี้ดันขึ้นมาปึ๊กเข้าให้ นี่นะครับแบบนี้ แต่มันเข้าไม่หมดไง อีเออช่างแม่ง แล้วก็คือสองข้าง อย่างนี้เหมือนกันแล้วก็ กึบมามาอย่างนี้ แล้วก็ให้ทำ แบบนี้ อย่างนี้ แบบนี้โอ้ย เออชีวิต เห็นไหมมันมันรวมอ่ะ ก็อย่างว่าแหละ ฟืบ ฟืบแยด นี่นะครับอารมณ์แบบนี้อ่า กูจะเป็นหมาป่าให้ได้เลยอ่าไม่เห็นอีก นี่แบบนี้ ต่อมาข้างหลัง อ่าข้างหลังตรงนี้เขาให้ดึงออกมาหน่อยนึงอ่าก็กระดึบกระดึบออกมา โอ้กระดึบกระดึบกระดึบออกมานะครับ แล้วก็ทำยังไง ให้ดันดันเหรอใช่วะ ก็บอกให้ดัน อืม นี้เอาละดันอ๋อโอเค ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ทำไปก่อน เงือบอ่าโอเคอย่างงี้ ใช่ไหมใช่หรือมั้ง อ่าแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้มันดึงดึงออกได้ ใช่ไหม โอ้โหดึงออกได้แค่นี้ก็คือจาก จากอย่างนี้ก็ดึงออกมา แค่นี้ อีกข้างหนึ่ง อ่าอ่าก็คือดึงออกมาแค่นี้นะ ก็จึกเดียว โอเคนะครับ เราก็จะเป็นหมาป่าพยองเดช <laughs> นี่ หมาป่าเราอารมณ์แบบนี้ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ถ่ายยังไง อืออ๋อเดี๋ยวผมลงให้ ปาดนี่อือ อ่าหมาป่าพยองเดช เดี๋ยวทำให้มันสวยให้ดู มีความยาก นิดหน่อย แต่ก็ยากเลย หน้าตา ประมาณนี้ ซึ่ง ดูยังไงให้เป็นหมาป่า อ๋อ นี่คือหมาป่า สีดำของเรา แล้วก็เอา โล่ นี่นะครับ มา กางออกแบบนี้ เงียบ แล้วก็เอามาติด ข้างหลัง ตรงไหน นั่นสิ ตรงไหน ตรงตูด ตรงนี้ ใช่หรือเปล่า ฮ่าฮ่า อ๋อ ไม่เป็นไร เหมือนจะใช่ แต่ ไม่ใช่ อ๋อ อ๋อ โอเค เขาให้ สวมข้างหลังแบบนี้ คือมันต้องอย่างเงี้ย ข้างใน ซึ่งไอ้เราก็กลัวหักไง เออ เสียวนิดนึง นี่นะครับ ใส่ให้ได้ก่อน อ่า โอเค โอ้ยกว่าจะได้ อืม สภาพ อารมณ์ประมาณนี้ นี่คือข้างหลัง แล้วก็ติดหาง ใส่ไหมหางอ่ะ ก็ไม่เห็นใส่ ใช่ไหม ไม่ใส่ เนี่ย มันไม่มีบอกว่าให้ผมใส่หางอ่ะ ใช่ไหม ทำนะ เอาโล่มาเสียบตรงข้างใต้ แล้วก็แค่เอา แค่นั้นหางมึงให้มาทำไมวะ หรือว่ายังไง แค่นี้ จบแล้ว อ๋อ เพราะอันนี้เป็นหางไง โอ้โง่แก หรือว่า อืม จิ้มนี้เหรอ เฮ้ย จิ้มนี้เว้ย โอเคนะครับ นี่ไง หางหมาป่า ชิม แต่โพสเท่ๆยังไง โพสเท่ๆให้ดู เชื่อ เรียบร้อยหมาป่าพยองเดช นี่นะครับ ชิง โง นี่คือหมาป่าสีดำ จำชื่อไม่ได้จริงๆ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้อีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็น่าจะ จบความลำบากของผมละ ที่แปลงร่างไอตัว หมาป่านี้นะครับ อันนี้คือ ขวานนะครับ ที่เขาแถมมาให้ เห็นไหมกึกกึกกึก อืมนะครับ ขวานนะ แล้วก็ มือ มือมีมือแบบ จับธรรมดา จับธรรมดา ก็มือ มือทำท่าเนี่ย มือทำท่าอย่างเงี้ย กับ ก็กับมือจับนี่ ก็มือจับธรรมดาเหมือนกัน เออ ไม่มีอะไร แล้วก็เหรียญหมาป่านะครับ ในเรื่องรามูเนะเวลาจะเรียกหุ่นยนต์ก็จะใช้เหรียญหยอดไปที่ไอตัว สีขาวนะสำหรับพระเอก สรุปชื่ออะไรวะ โอเคได้แล้วเหรียญนะครับ ชื่อ Queen Cy Queen Queen Sideron อ๋อ Queen Sideron ชื่อนี้หรือเปล่า ผมจำไม่ได้ นี่นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นภาษาของ ในการ์ตูนนะ โอเค เรียบร้อย ก็จบกันไปสำหรับ Queen Sideron แล้วกัน อ่า ผมเรียก Queen Sideron ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาในเน็ตอีกทีว่า ไอ้ตัวเนี้ยชื่ออะไรนะ โอเค ก็สำหรับงานกล่องนะครับของจีน จีนดิ จีนจะด่าแหละนะครับ ก็ขอจบการรีวิว เจ้าตัว Queen Sideron นะครับ ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ากว่าจะแปลงร่างเสร็จนานมากเลย โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วก็คลิปต่อไปเดี๋ยว King Catcher นี่ผมจำได้แต่ชื่อพระเอก เดี๋ยว King Catcher นึ่งนึ่งนึ่งมาแน่นะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ